ถ้าถ่ายคลิปวิดีโอไลฟ์สดที่บ้านและแสงสว่างไม่พอ ลองเอาโคมไฟอันนี้ไปใช้นะครับ เป็นโคมไฟจาก TNW รุ่น 24 นิ้วนะครับ ให้แสงสว่างมองเห็นได้ชัดเจนแบบนี้ ถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ เราก็จะมืดๆแบบนี้เลยนะ ลองเอาโคมไฟอันนี้ไปใช้นะครับ ให้แสงสว่างมากถึง 3 แสงเลย อันนี้เป็นแสงสี warm white อันนี้เป็นแสงสีขาว และอันนี้เป็นแสงสีส้มนะครับ และมีโหมดไฟกระพริบให้ด้วย สามารถปรับลดความสว่างได้ แล้วก็ปรับเพิ่มความสว่างได้ และนี่คือชุดโคมไฟไลฟ์สดจาก TNW รุ่นขนาด 24 นิ้วนะครับ โคมไฟใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นทางด้านหน้า อันนี้เป็นทางด้านข้าง และอันนี้เป็นทางด้านหลังนะครับ และมีขาตั้งให้ด้วยสูง2เมตร10 เซน ขาตั้งแข็งแรงอย่างดีนะครับ สามารถยืดหดได้ เดี๋ยวลองให้ดูแสงไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดผ่านทางรีโมทคอนโทรลได้เลยนะ แสงแรกเป็นแสงสี warm white นะครับ แสงที่ 2 เป็นแสงสีขาว แสงที่ 3 เป็นแสงสีส้ม แสงที่ 4 เป็นไฟกระพริบนะครับ สามารถปรับลดความสว่างได้ แล้วก็ปรับเพิ่มความสว่างได้ ถ้าวันไหนหารีโมทไม่เจอ มากดด้านหลังเครื่องได้ มีปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มปรับลดอุณหภูมิแสงไฟ ปุ่มเปลี่ยนแสงไฟ จะไลฟ์สดถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอ แนะนำไฟสตูดิโออันนี้เลยนะครับ จาก TNW ขนาด 24 นิ้ว เปลี่ยนแสงไฟได้ทั้งหมด 3 สีเลย สนใจกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์